จากกรณีที่หมอเก่งนะครับซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลแห่งหนึ่งขับรถเก๋งหายตัวออกจากบ้านที่จังหวัดจันทบุรีนะครับญาติติดต่อไม่ได้กว่า3วันก็เลยประกาศตามหาจนล่าสุดนี้พบว่าเช่าห้องพักอยู่กับเพื่อนชายคนสนิทภายในจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยทางคุณหมอเก่งนั้นก็ยืนยันว่าสมัครใจมาเองไม่ได้ถูกทำร้ายหรือว่าบีบบังคับแต่อย่างใดแต่ยังไม่อยากจะติดต่อกับทางบ้านเพราะว่ามีปัญหากันล่าสุดนะครับมีรายงานว่าหมอเก่งนั้นได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในห้อง ICU เนื่องจากมีอาการปวดท้องอย่างแรงนะครับต่อมาทางตำรวจที่สภ.บางปะอินนะครับและก็เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.บางปะอินเข้าตรวจสอบโรงแรมแห่งหนึ่งใกล้ถนนสายเอเชียขาออกตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นโรงแรมที่หมอเก่งนั้นเข้าพักกับเพื่อนชายคนสนิทภายในห้องพักมีเตียงนอนขนาดใหญ่ผ้าขนหนูที่ถูกใช้แล้วบนที่นอนนั้นไม่พบคราบเลือดนะครับหรือว่าร่องรอยการต่อสู้ภายในห้องนอนและก็ห้องน้ำโดยทางแม่บ้านที่ทำความสะอาดได้นำกระติกน้ำเก็บความเย็นมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบนะครับภายในกระติกนั้นพบน้ำเปล่าอยู่ที่ก้นกระติกไม่มีกลิ่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานซึ่งเป็นเพียงหลักฐานเดียวที่หมอเก่งและก็เพื่อนชายทิ้งเอาไว้ในห้องนอกจากนี้ทางแม่บ้านของโรงแรมยังให้ข้อมูลว่าได้เข้ามาเก็บทำความสะอาดห้องพักแล้วบางส่วนหลังจากที่ทั้งคู่นั้นออกจากห้องพักไปจนทราบว่าคนที่เข้ามาพักนะมีอาการป่วยสาหัสจึงหยุดทำความสะอาดและก็ยืนยันว่าที่เข้ามาทำความสะอาดภายในห้องพบน้ำเปล่า2ขวดแล้วก็น้ำอัดลม1ขวด ทุกขวดถูกเปิดออกหมดแล้วและก็ซองยาซึ่งเก็บทิ้งไปแล้วจากการตรวจสอบสภาพของกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสีขาวเลี้ยวเข้ามาจากถนนสายเอเชียเพื่อเข้าพักที่โรงแรมเมื่อเวลาประมาณสัก 22 นาฬิกาเศษของวันที่ 12 สิงหาคมจากนั้นหมอเก่งและก็เพื่อนชายไม่ได้ออกจากห้องพักจนประมาณเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 13 สิงหาคมได้โทรศัพท์สั่งน้ำอัดลม 1 ขวดน้ำเปล่า 2 ขวดให้ทางพนักงานส่งที่ห้องพักจากนั้นช่วงเวลาสัก 4 นาฬิกาเพื่อนชายได้ขับรถกระบะออกจากโรงแรมไปด้วยความรวดเร็วโดยไม่ได้แจ้งให้พนักงานทราบโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะส่งตรวจพยานหลักฐานที่พบภายในห้องโดยละเอียดพร้อมทั้งจะสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกคนเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงถึงอาการป่วยของหมอเก่งต่อไปครับ